หลังแย่แล้วเว้ย ละคอกนี้แหละ คอกนี้ฝันนะ นวดก่อนนวด นูนปลาจิบวะ ปลาจิบเรื่อยๆเลยวะ จิบปลาจิบ
อันนี้ไล่มาจากไหนในคอกอ่ะ
ไม่เจอก็เพิ่งตีเนี่ย เห็นปลาจิบไหมตามจิบน่ะตรงนั้นน่ะ พอตามมาปุ๊บเจอคอกเลย อุ้ยไม่โดน ขวาเลยอ่ะขวาเลยอ่ะ ไม่โดนอีก อะไรวะ ไม่โดน โอ้ยจะออก
ฮะ
จะออกด้วย ซ้ำรอซ้ำ
เนี่ยทั้งซ้ำบนเนี่ย
มันแตก
ตูมเลย
มันจะแตก เมื่อกี้ตีบัตเบดมันแตกเลยมันไปรับกันแล้ว
เนาะ
มันแยกคอกกันเลย
แล้วมันตื่น
ตก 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 มันเรียกกันลน
กัดไม่เม่นเนาะ
ไม่แน่น่าจะโดนบ้างแล้วเนี่ย นี่ โดนช่วงนะมันก็กัดนะ
เดี๋ยวให้มันกัดไม่เม่นไหน โดนแล้วบึก
ถ้ามันลงมาชายล่างเนี่ยกัด
เอางั้นเลยเหรอ
โดนตบ ลงปุ๊บมัน วืดวาดใส่เลยนะ
ลงปุ๊บมันนี่เลยบุ๊กเลยอะ เมื่อกี้โดนเลยตึ๊กเลย ไม่อยู่ ลากผ่านลอยมาเนาะ
เป็นไงบึกเลย ลงปุ๊บแม่ง ปึ๊กเลยมันจะเอาให้ได้อะเดี๋ยว
ลากลอยๆอย่างนี้เลยอะ
เอาดามาไหม
รอบนี้
กันนี่แหละน้ำนี่น้ำตื้นกันไหน กันไปตีนี่แหละ
มึงกันห้องซอกแค่นั้นมึงก็ยังจะเข้าไป
โดน โดนแล้ว บอกแล้วดุเหรอ ติดแล้ว
มุดวะ
มุดออกแล้ว
ออกแล้ว ติดแล้ว
โอ้โห ดึงเรือดึงเรือ ไปหมดแล้ว ไม่มีหวังได้ลง บอกแล้วไซส์มันสวย อัดขึ้นมา โอ้โห ทะลุ เรียบร้อย yes โอ้โห spinnerbait King Frog spinnerbait King Frog นะครับนี่ โอ้โห ใบคู่ นะแป๊บหนึ่ง ลงปุ๊บคว้าเลย ครับคันที่ใช้นะโทมาน่า Black Pearl นะครับ แล้วก็สาย PE G-Max นะครับ 8+1 สายฟูโรคาร์บอน ของ G-Max ครับฟูโรคาร์บอน 100% แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ งัดแขวนคอเลย นี่นะ spinnerbait King Frog ของมันต้องมีนะครับ สำหรับฤดูกาล โอ้โห นี่นะแข็งมากคมมากนะครับกัดปึ๊กเนี่ยทะลุเลยทะลุ สุดยอด โอเคฝากผลงานด้วยครับ สวยจริง ใจเย็นหนู ถ่ายรูป ดอกนี้เพื่อตีอะ ดอกนี้เพื่อตีอะ